ไบรท์ไปดูประเด็นเมื่อวานนี้ซึ่งก็เป็นที่วิจารณ์กันก็คือมีการแชร์ข้อมูลในโลกออนไลน์เอาแจ้งสั้นๆมีคนฉีดจอห์นสันแอนด์จอห์นสันซึ่งแน่นอนองค์การอนามัยโลกรับรองแล้ว
ค่ะ อืม
อย.รับรองแล้ว
ค่ะ
อย.ไทยด้วยนะฮะแต่ยังไม่เคยมีใครนำเข้ามานี่ยกเว้นสถานทูตต่างประเทศบางประเทศใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ ตอนนั้นสถานทูตฝรั่งเศสประจำประเทศไทยเนี่ยนำจักจอห์นสันแอนด์จอห์นสันเข้ามาถูกต้องตามกฎหมาย แต่ว่าเอามาฉีดให้ประชากรฝรั่งเศสที่พำนักอยู่ในไทย
อืมอืมอืม
ทีนี้เรื่องที่เกิดขึ้นที่สระแก้วเนี่ยต้องไปสอบสวนที่มาที่ไปนะคะว่าตกลงแล้วชายคนนี้เนี่ยเอาจอห์นสันแอนด์จอห์นสันมาจากไหน
อืม
คือมันมีข่าวว่าชายคนนี้เอาวัคซีนจอห์นสันแอนด์จอห์นสันไปให้คลินิกเอกชนแห่งหนึ่งที่สระแก้วฉีดให้
แต่มันคิดค่าฉีด สองพันแปดร้อย เหรอ
ค่ะ ประมาณสัก สองพัน กว่าบาท
เออ
คือนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสระแก้วคุณหมอประภาสผูกดวงท่านบอกเหตุการณ์เนี่ยเพิ่งจะเกิดเมื่อตุลานะคะ
อืม
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสระแก้วพบว่ามีคนเอาใบรับรองแพทย์ว่าตัวเองฉีดจอห์นสันแอนด์จอห์นสันจากคลินิกเอกชนแห่งหนึ่ง
อืม
มาขอวัคซีนพาสปอร์ต
อืม
ปรากฏว่าพอเจ้าหน้าที่เขาคีย์ข้อมูลเข้าไปในหมอพร้อม มันไม่พบข้อมูลนี้ก็เลยไม่สามารถจะออกวัคซีนพาสปอร์ตให้ได้เพราะถือว่าไม่ได้รับการฉีดจากภาครัฐ
อืม อืม
ก็เลยสั่งการให้สาธารณสุขจังหวัดเนี่ยลงไปตรวจสอบคลินิกเอกชนแห่งนี้
อืม
ไปคุยกับคุณหมอที่คลินิก
แล้วผลเป็นยังไง
คุณหมอบอกมีการฉีดให้จริงๆโดยคนไข้เอาวัคซีนนี้มาให้หมอฉีด
อืม อืม
หมอไม่ได้เป็นคนขายให้ เป็นลักษณะที่เหมือนกับว่าคนไข้ไปซื้อจอห์นสันแอนด์จอห์นสันมาจากที่ไหนก็ไม่รู้ แล้วก็หิ้วมาให้หมอฉีด
อืม
เก็บค่าฉีดประมาณสัก สองพัน บาท แล้วก็ไม่สามารถบอกได้ด้วยว่าตกลงที่มาฉีดอันนั้นน่ะมันเป็นวัคซีนปลอมหรือเปล่า
อ่ะแล้วฉีดได้ยังไง
คือทางสสจ.สาธารณสุขจังหวัดสระแก้วเนี่ยท่านบอกว่าแพทย์เนี่ยปกติสามารถฉีดวัคซีนให้คนไข้ได้ เพราะว่าแพทย์มีใบประกอบโรคศิลปะ
อืม
มีดุลพินิจที่จะฉีดให้ได้ แต่กรณีแบบนี้ได้เตือนไปแล้วให้ระวังนะคะ
อืมอืม
และเดี๋ยวจะต้องมีการตั้งคณะกรรมการสอบหาว่าวัคซีนที่ชายคนนี้เอามาเนี่ยเอามาจากไหน
ขณะที่แพทยสภาพลอากาศตรีนายแพทย์อิทธพรคันธเจริญเมื่อวานนี้บอกนะครับว่า ประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่าถ้าไม่มีเอกสารหลักฐานปกติเนี่ยแพทย์จะไม่ควรฉีดให้นะ
อืม
โดยไม่ทราบที่มาที่ไป
ค่ะ
กรณีนี้ต้องไปตรวจสอบว่ามีเอกสารหลักฐานอะไรกำกับมาหรือไม่เพราะวัคซีนเนี่ยหนึ่งมันต้องถามที่มาว่ามันมาจากไหนเพราะมันใช้กรณีฉุกเฉินเท่านั้นใช่ไหมน้องไบร์ท
ใช่ค่ะ
สอง การเก็บรักษาก่อนจะเอามาให้หมอฉีดเนี่ยมันเก็บรักษามาดีหรือเปล่า จอห์นสันแอนด์จอห์นสันเนี่ยเขตเข็มเดียวถูกไหม
ค่ะ ใช่ฉีดเข็มเดียว
อ่ะ เพราะฉะนั้นเป็นประเด็นที่น่าสนใจ ไม่อยากคาดคิดนะและคิดว่าคงไม่เกิดขึ้นแล้วหวังว่าจะไม่เกิดขึ้น คือถ้าเราถึงขนาด มีคนลักลอบแอบหิ้ววัคซีนจากต่างประเทศเข้ามา
โอ้
คือ
ค่ะ
ไม่อยากจะคิดคงไม่ใช่นะ
อืม
หรือยังไง ก็ต้องไปตรวจสอบกันดูนะฮะท่านผู้ชมฮะ เอา